คือพอเลยเด้
เอาใส่เอิ้นไม่อายเบิ่งติล่ะ
สุสาคร
แม่ครับ
สุสาครลูกหลา
แม่เว้ากับผู้ใดอยู่ครับแม่
สุสาครลูกของแม่
ครับแม่
ปาดเมื่อวานว่าใหญ่เป็นเบาแล้วมื้อนี้ใหญ่เป็นเบาก็เก่าอีก
ผู้ดีได้แม่บ่
เอากะที่สุดแล้วเนาะ
แม่ว่าแต่แม่น่ะบอกกับผู้ใดนั่นผู้ชายคนนั้นน่ะเพิ่นเป็นไผครับแม่
สุสาครนี่คือพ่อของเจ้า
พ่อเราเป็นหยังพ่อคือทิมผมก็แม่ไว้แบบนี้พ่อไปใส่มากครับพ่อ
สุสาครลูกพ่อมีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องได้จากพวกเจ้าไป แต่แบบนี้พ่อกลับขึ้นมาหาเจ้ากับแม่ของเจ้าแล้ว
พ่อบอกอีหลีด้วยครับ ผมอยากให้พ่อกับแม่นั้นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัวมีความสุขจักเทื่อหนึ่ง
ลูกอยากให้พ่อกับแม่หอมแก้มกันตี
ฮะลูกว่าได้เว้าเด้
ตี
เจ้าก็มั่วตลอดเลยเนาะ
ลูกจะต้อง
เอ๊ะอาหอมแก้มหอมแก้มตลอดเลยเด้
ลูกจะต้องเป็นงานนี้คอนเทนต์ไหมคอนเทนต์
สุดสาครอยากได้น้องเด้พ่อ
ฮะ
อยากได้น้อง
โอ้ย
เอากระถาม
ผู้เดียวก็เอาละลูกละ
แม่อยู่ผู้เดียวมันก็เหงาเนาะ
ปาดมาเข้าขากันก็ <laughs> เหงา
ครับพ่อผลิตน้องให้สุดสาครแน่
เที่ยกับแม่เจ้าที่ล่ะ
สุสาคร
ครับแม่
มาหันแม่อยู่ข้างหลังอันว่าเป็นแม่เห็น อันพี่ต่างม่านด่าลูกอยู่บ่
อยู่ใส
อันพุทเสียแดงๆอันสู้แดงๆอันไหม
บ่มีดอก
อ๋อ
แม่
แต่เพื่อมีแฝดสนอกแต่เพื่อบ่ได้เหงา
เอาละสิเฮ็ดหยังกะเฮ็ดพอ
สุสาคร
ครับแม่
บ่ว่าเรื่องที่ผ่านมาว่าสิเป็นอีหยังขึ้น แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวเฮาก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว
นะครับ
ต่อไปนี้เฮาก็สิมีแต่ความสุขเนาะลูกหลานเนาะ
ครับแม่
ดีใจบ่
ดีใจหลาย
มีแต่ความสุขลูก
ขั้นอยากได้น้องนะบ่ยากดอก
อีหลีติ
ก็ต้องถามพ่อเบิ่งก่อนแล้วเนาะ
เอาพ่อพร้อมตลอดอยู่แล้ว
พ่อพร้อมแล้วแม่พ่อ
โอ้ยป้าติโทป้าติโทป้าติโทเสด็จพี่มิน่าล่ะ